สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องบ่าวโทนทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้อง พอดีมีรถมาส่งของนะครับ ช่างเพิ่นเข้ามาถ่ารถส่งของนะครับ เดี๋ยวพามาชมครับว่ารถมาส่งอะไร
เพิ่นว่าคุย เพิ่นว่าเสมียนอันที่ อันนี้เพิ่นว่าออกมา 4 โมงเพิ่นว่า เขาก็เผื่อละ เขาเผื่อกลัวขึ้นตั๋ว แต่ว่าเขาขึ้นของไว้แต่เมื่อวานแล้ว ขึ้นของไว้แล้ว บ่ายโมงบ่เมื่อวาน ก็เลยออกมาแต่เช้า เอ้า เสมียนคือบ่แต่งของเกิดเพิ่นว่า ก็คือคุยกันเพิ่นว่ามา 4 โมง มันบ่หลาย
นี่พี่น้อง เป็นพื้นสำเร็จนะครับ
อย่าเฮ็ดบาปก็หลายแบบนั้น
พื้นสำเร็จนะครับ แต่ว่ามาฮอดยังลงบ่ได้ เพราะว่าช่างมาบ่ทันครบนะครับ ช่างมายังไม่ครบนะครับ คือตัวนี้นี่ยกลงต้องยกใส่เลยนะครับ ต้องยกใส่เลยนะ เพราะว่ารถมันมีเครนนะครับ ยกลงจากรถก็ต้องยกเข้าหน้างานเลยนะครับ เป็นพื้นสำเร็จนะครับ เป็นแผ่นพื้น ตอนนี้เพิ่นปรับดินไว้นะครับ ปรับดินเตรียมดินไว้แล้วนะครับ รอแผ่นพื้นวางอย่างเดียวนะครับ หลังจากที่วางแล้วค่อยเทพื้นนะครับ นี่คือทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ นี่สุดยอดป่ะพี่น้อง พ่อใหญ่ช้างจัดชุดใหญ่ให้ครับ ตัวสั้นๆ นี่ก็จะเป็นด้านหน้านะครับนะ ระเบียงด้านหน้า ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ส่วนตัวใหญ่ก็เป็นด้านในเลย เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว แนมเห็นไวๆ ครับ แนมเห็นไวๆ เอ้ย นี่ มาแล้ว มาแล้ว ลูกน้องอยู่ทางนี้ ลูกพี่ไปไส
ลูกพี่ไปพุ้น ไหนมื้อนั้นเขาว่าไปเที่ยวเลย
ไสล่ะลูกพี่
พุ้น พุ้น
บ่กล้า บ่กล้าว่าหาบ่ ไสล่ะ ลูกพี่เสียอีกแล้ว ย่าน จอบพี่น้องเพิ่นอยู่ไสล่ะ บ่เขามาเขาบ่ลงแผ่นให้นะครับ คนจ่ายเงินบ่มาเขาบ่ลงแผ่นให้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พูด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  มาแล้วพุ่นมาแล้วพุ่น น่ะพุ่นน่ะย่างย่างย่านตกขี้ต้มเด้นั่น เพิ่นย่านเพิ่นตกขี้ต้ม
ครับ แม่งครับครับเขียวๆนะครับ
มีจอบมีจอบ
แมงครับ
มีซองมีซอง
แมงครับ โอ้แมงครับครับผมก็จะจอย
ตกขี้ต้มเด้ ย่างดีๆย่างดี
แมงครับ เดี๋ยวขึ้นจะจอยลงใช้แรงเยอะหรือเปล่ามีแฟนคลับสงีสัยอยู่เดี๋ยวขอยกมือขึ้นหน่อยยกมือขึ้นหน่อยมีแรงไหม
ๆย่างดๆ
ตกโอ้ แรงดีมากเลยครับนี่ช่วงนี้จอยสงสัยเจ็บเอวบ่เจ็บเอวบ่
เบิ่ง เบิ่ง กินกาแฟดี
เจ็บเอวบ่เจ็บเอวบ่ช่วงนี้
เอาไปลองบ่ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่น
ไอ้ซี่มังกรคำเป็นอันนึงได้ผลเราจะค่อยสิซื้อ
เดี๋ยวไปลองบ่ เดี๋ยวสิให้ลองเดี๋ยวให้เอาไปลองกล่องหนึ่ง
บ่ต้องใส่ร่องก่อนแก้วหนึ่ง
แก้วหนึ่งมันสิไปหูเรื่องหูเล่าอีหยัง
ก็บ่ฮู้เนาะว่าเทื่อมันดี
ให้กล่องหนึ่งเลยให้ไปลอง
ป๊าดเป็นครับบุญทุนดูเดี๋ยว
เดี๋ยวปกติกินกาแฟบ่
คือจะ กินแต่กาแฟดำ
ตัวนี้ ใส่กาแฟดำเข้าไปเลย
ใส่กาแฟดำเข้าไปเลย
ส่งตัวนี้แล้วก็ตักกาแฟดำใส่ไปนำ จังสี่เลย
กินแล้วแข็งแรงไม่มี โรคภัยเบียดเบียน
พุ่งเนี่ยนี่ มันจะ
อันนี้บ่แม่นใส่เอวหลายบ่คือจังจอยๆแบบนี้ นี่ย่ามาคำมาขึ้น
L L
ลุงเดีย
เวลา
อยู่บ้านไหมค่ำมาคืนนี่
มีอันนั้นตัว มีไอ
ไม่นอนอยู่บ้านนอนอยู่นี่ไหม
เขาเอิ้นอีหยังก็ฮูลาฮูป
ไป2 โมงเช้าขึ้นมา
เขาเล่นฮูลาฮูป
ฮุลาฮุบ
เออ
แล้วเล่นยังไงเอาสาธิตเอาเล่นไงเอา อ๋ออย่างนั้นเล่นฮุลาฮุปอ๋อแต่สี่ครับฮุลาฮุป
<laughs>
บ้านเพิ่นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนั้นมี น้องในหมู่บ้านนี้น่ะแม่เตือนสอนสุขโพสต์อยู่ว่าบ่าวทน ไปเอาท่องแล้วมาเอามาเฮ็ดอีหยัง
โอ้บอกไปมันสิเซอร์ไพรส์บ่
เขาฮู้กันแล้วเพราะเขาแท็กเขาเห็นเขาก็เห็น
มันต้องเซอร์ไพรส์
มาสิเสื้อผ้ายังอีกเขาฮู้กันหมดประเทศแล้ว
อย่าฟ้าวเว้ามันสิบ่เซอร์ไพรส์
เสื้อผ้ายังมีแต่สะใภ้ เดี๋ยวลุงสะใภ้ว่าให้อีแม่บอก นี่เขารู้กันหมดแล้วเขาแท็กกันเขาเห็นกันหมดว่ามารับทอง
ไม่ คือเขาไปหาแม่เตือนนี่เพื่อที่จะไปขอคำปรึกษา
ปรึกษา
ว่าแม่
ว่ายังไง
เพราะว่าเฮาติดตามแม่เตือนมาตั้งแต่แม่เตือนยังเฮ็ดงานเป็นผู้ช่วยหมอ
ผู้ช่วยหมอ
คือตอนนั้นแม่เตือนก็ผ่านมาประมาณ5 ปี
5 ปีแล้ว
แม่เตือนนี่ใช้เวลายาเวลา5 ปีในการมาอยู่ในจุดนี้คือรวดเร็วมาก
เร็วมาก เร็วมาก
ก็เลยว่าแม่เตือนมีการใช้ชีวิตแบบใดจังใดแบบใดก็เลยไปนั่งคุยกับแม่เตือนมื้อนั้น
อ๋อไปเอาความรู้เพื่อมาพัฒนาตัวเอง
ไปเอาความรู้แม่น
ไม่เกี่ยวกับทอง
เกี่ยว
อ้าวเกี่ยวแบบไหนขนาด
เพราะว่าแม่เตือนน่ะเกี่ยวกับทองอยู่แล้วไง
อ๋อเกี่ยวกับทอง
เฮาก็เลยอยากสิเข้าไปเกี่ยวกับทองนำ
เราจะเอาทองเขามาบอมือนั่นสรุปแล้ว
เอาก็เป็นเซอร์ไพรส์ก็ยังว่าเซอร์ไพรส์
อ๋อเป็นสะใภ้อ๋อเป็นสะใภ้ อ๋อแล้วย่ำคำมาขึ้นนอนอยู่เฮือนอยู่ซ่านบอนี่
คือมันมีคำกล่าว
อืม
ที่เขาบอกว่า ถ้าเรา เดินตามแมลงวันเราจะไปเจอบ่อส้วม
เดินตามแมลงวัน มันจะเบอร์โซฟอมอ้าว้
ถาเราเดินตามผึ้งเราจะไปเจอน้ำหวาน
อือฮึ
เพราะฉะนั้นแล้วเราเลือก
แต่เขาอย่างน้ำงูล่ะ
ถ้าเราเจอเดินตามงู
อืม
งูมันแล่นมันสิเป็นอย่างนำทัน
<laughs> อันแน่
<laughs> งูมันแล่นเร็วคือหยังนี่ <laughs>
<laughs> บ่ โอ้
คือนี่คือเฮาถ้าเราขอคำปรึกษาจากเฮียช้างนะครับแล้วก็จากแม่เตือนคือเขาเป็นระดับเศรษฐีแล้ว
อือฮึ สาธุพี่น้องเลย
ชีวิตเฮาก็สิก้าวเข้าไปเป็นเศรษฐีนำ
อ๋อ เป็นเศรษฐีคือเขาแล้วกิจการเสริมสวยของคุณที่อยู่ไพบึงน่ะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
อยู่ไผ่บึงนะครับร้านเมลี่บิวตี้ซาลอนนะตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลไผ่บึงไปใส่บริการได้ครับ
โอ้บอกก็จี
ส่วนหัวหน้าสร้างขี่รถ
ให้ในก็จีในชแนลไปใส่บริการคุยกับสัมภาษณ์
ผ่านกับแวะเข้าไปใส่บริการได้หัวหน้าสร้างนะ
นี่ละ ก็คอยไปสัมภาษณ์ไปใช้บริการแล้วก็สัมภาษณ์ขุดลึกทุกซอกทุกมุมว่า
<laughs> พูดนะเพิ่นสิได้คอนเทนต์อีก <laughs>
แมนคืออะไรแบบไหนยังไงเออ
เดี๋ยวต้อง
แล้วเมื่อเดี๋ยว เมื่อถึงงานแต่ง
โอ้อีกดน
อีกรุ่นโอ้โอเคสาธุพี่น้องเลย
แมน ตอนนี้ขอเวลา
โอนเงินมาซอยข่อยเด้อ สร้างเนื้อสร้างตัว
สร้างเนื้อสร้างตัวแม่เตือนบอกไว้
บ่ อ๋อ
หัวหน้าสร้างก็ให้หัวหน้าสร้างนี่มีเวลาเก็บเงิน
โอเค เก็บเงิน
<laughs> เอาบ่
เนอะ
กินบ่กาแฟน่ะ
โอ้ยของพี่มันสิเอาเนาะของพี่
เอาไปลองกินเบิ่งถ้ามันดียังค่อย
เออ
มาใส่บริการ
บ่เป็นหยังแฟนคลับซอยข่อยเยอะเรื่องรถแห่เขาจะบอกว่าไอ้ไม่ข่อยพูดละหาพูดละสิบ
นี่ที่อยากให้ไปลองนี่เพราะว่าเจ้าของกินแล้วมันดี
เป็นเหรอดี
เพราะว่า
กินอะไรได้เมียเลย
กิ
แม่นบ่
นข้าวเหนียว
กินข้าวเหนียว
กินเนื้อแล้ว
กินเนื้อ
ท้องมันอืดตลอดเลยเด้
ท้องมันอืดอ่ะฮะ
แต่ว่าหลังจากที่กินกาแฟพวกนี้มากินข้าวเหนียวกินเนื้อนี่ ท้องบ่อืด
ท้องมันอืด
ขับถ่ายปกติไม่มีเจ็บท้องบิดปวดท้องบิดบ่มีแล้วก็บัดนี้รู้สึกเวลานั่งลงจังซี่เนี่ย
อืม
นั่งเขียนหนังสือนี่ แต่กี้เนี่ยมัน
พุก ติดท้อง
สิดัน
เออ
เข็มขัดนี่มัน สิหัดพุง
ต้องฟาดเข็มขัดทิ่ม
มันสิหัดพุงว่าซั่นเถาะต้องคายกระดุมออก
มันสิหัดพุง ให้กระลุกออก
แต่ตอนนี้บ่มีแล้วโล่งสบาย
โล่งสบาย
นี่คือ มันเป็นผลว่า
เดี๋ยวเจ้าจะพึ่งว่าขันเจ้าเศร้ากินแล้วสิโยโย่เย่เย่บอ
ของดี บ่มีโย
เออเบิ่ง
เพราะว่าปกติเฮากินกาแฟของเฮาอยู่แล้วแต่เฮาอยากให้เปลี่ยนมาเป็นกินกาแฟแบบนี้
อืม อืม
แล้ว ใช้เป็นกาแฟดำตักกาแฟดำใส่เข้าไปช้อนหนึ่ง
อันโยโย่เย่เย่มาพอใหญ่บ่าวโทษมึงแล้วสิเฮ็ดโอ้โหอยู่
โอ้ยรับรองนี่แหละหุ่นเสีย
หุ่นเสีย เอาหุ่นป๋า
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องเดี๋ยวสิให้หัวหน้าสร้างเพิ่นไปลองนะครับ ถ้าดียังค่อยสิให้เพิ่นจ่ายเงินเพิ่นว่าถ้ากินดีจังสิมาจ่ายเงินเพิ่นว่า
เส้นละพี่น้อง เส้นเพราะต้องหาเงินค่ารถทงรถแห่อีก พี่น้องเอ้ยมาเด้อพูละหาพูละ10ตั้งมาที่ส่วนอันนี้ไว้
บ่เป็นหยังนายสิซอยอยู่เครื่องหนึง
นายบอกยอมเป็นกูจะเบามีแค่สองคนเลยกันไม่ทั้งเจ้านี่สามคนมันบ่ได้เมียแท้
นี่ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจนะครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สมีสกอนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ